สวัสดีครับ BigNosis Gaming นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Seven Knights สอง นั่นเอง เป็นเกมมือถือที่กราฟิกสวยใช้ได้เลยนะครับ ผมลองเล่นมาแล้วประมาณ เก้า วันแล้วนะครับ ตอนนี้สนุกมากเลยติดเลย โดยหากใครเป็นแฟน Seven Knight หนึ่ง แล้วเนี่ย อย่าพลาดเลยนะครับ เพราะตัวละครต่างๆ แล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยน่าติดตามไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็gameplay เนี่ยค่อนข้างสนุกนะครับ เอฟเฟกต์อลังการนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยต้องบอกเลยนะว่ายังไม่ได้เชี่ยวชาญเกมนี้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวเกมนี้คร่าวๆกันนะครับ ไอ ดี ผมเนี่ยเป็นสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ตอนนี้ยังไม่ได้เติมเงินเลยนะครับ แต่ก็เล็งๆอยู่นะครับ ตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นแนวกาชาปองนะครับ เปิดหาตัวละครนะครับ แล้วก็เอาไปเล่นผ่านด่าน ฟาร์มของนะครับ โดยจุดเด่นของเกมนี้เลยนะครับ ก็คือเรื่อง พี วี พี แล้วก็ Guild War นั่นเองอ่ะทีนี้เรามาดูส่วนต่างๆของเกมกันนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวละครกันก่อนเนาะนะครับ นี่หน้าเข้าตัวละครนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่ผมมีแล้วนะครับ มันก็จะเรียงมาอย่างนี้นะ มีตัวแดงหลายตัวแล้วเหมือนกันนะครับ โดยเกมนี้ตัวระดับต่ำสุดเนี่ยมันจะเป็นสีดำนะครับ พื้นหลังจะเป็นสีดำแบบนี้คือหาง่ายสุดนะครับ รองลงมาก็เขียว รองลงมาก็เป็นฟ้านะครับ แล้วก็เป็นฟ้าที่มีที่มีเงาเงาตรงนี้นะครับ หรือว่าเป็นแหลมแหลมแหลมๆอย่างนี้นะครับ เห็นฟ้าธรรมดาจะไม่มีเนาะ หรือบางคนเขาก็เรียกว่าฟ้าบวกหรือว่าฟ้ากระจกนะครับ แล้วก็ถัดมาก็เป็นตัวแดงนะครับ แล้วก็เป็นแดงกระจกหรือแดงบวกนะครับ แต่ผมไม่มีเนาะ มีสูงสุดแค่แดงเองของผม แล้วก็มันก็จะมีตัวละครที่เราไม่มีด้วยนะครับ นี่มันจะเรียงอยู่เนาะ แดงเต็มเลยนะครับที่ไม่มี ตอนนี้ก็มีตัวแดงทั้งหมดเนี่ยสี่ตัวนะครับ เป็นตัวฟรีซะหนึ่งนะครับ แล้วนอกนั้นก็การันตีไปสองรอบนะครับ แล้วก็มีหลุด rate รอบหนึ่งได้มานะครับ ผมพาไปดูแอนิเมชันตัวละครนะครับ สวยมากๆเลยนะ
Don't worry, milady.
นี่อเดลนะ ครับ
I'm here.
นี่เป็นตัวเขียวเองนะ นี่มิสเวลเวต
Care to surrender to the beauty of a red rose?
ตัวที่ผม มีนะ เห็นไหมสวยมากๆเลย นี่คริสนะครับใครเล่นภาคแรกก็คงรู้จักกันดี
Welcome to hell.
I shall protect you no matter what.
คา ริน อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูตัวแดงๆดีกว่า ตัวที่ไม่มีนะครับ อันนี้เป็นคริสอีกร่างหนึ่ง เนาะ
I am the ruler of all demons.
เป็นแบบแดงกระจกนะครับ อันนี้รูดี้นะครับ เป็นแดงกระจกเหมือน
I don't regret my decision.
กัน อันนี้ใครยังไม่มีเนี่ยสามารถมาดูได้นะครับ ดูได้ทุกตัวเลยนะครับ เผื่อเราชอบติดใจตัวไหน เนี่ย
I pledge my life to rebuilding the kingdom.
อนาคตเราอยาก เปิดนะครับ ก็มาลองกดดูได้นะครับ เนี่ยมันจะมีหน้าตัวละคร
I, Cosette, pledge my loyalty.
โชว์แบบนี้เลยนะครับ อ่าทีนี้เราเราลองมาเล่นในเกมดูนะครับ เกมนี้มันกด auto ได้ด้วยนะ แล้วมันก็สามารถควบคุม unit บวกกับ auto โจมตีไปด้วยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองเล่นกันดูนะครับ อันนี้ผมอยู่ด่านเนื้อเรื่องนะครับเอ่อระดับปกติ โดยมันผ่านระดับง่ายมาแล้วนะครับ มี สิบเอ็ด บทเนาะ อันนี้น่าจะเป็นบทที่ เจ็ด หรือ แปด อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เป็นระดับปกตินะครับ จริงๆผมตีบอสตัวนี้ไม่ไหวนะ ผมก็เลยติดอยู่ตรงนี้แหละ นานและเป็นวันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันดูนะครับ กด auto นะมันก็จะวิ่งไปหาบอสเลยนะครับ เราสามารถปรับมุมกล้องได้ด้วยนะเกมนี้นะครับ นี่ปรับมุมกล้องตรงนี้นะข้างล่าง อ่าพอจะสู้บอสผมก็จะชอบปรับให้มันเล่นง่ายเนาะ เป็นมุมที่แบบมัน bird eye view นะครับ เวลาบอสโจมตีแล้วมีชาร์จแดงๆอย่างเงี้ยเราต้องพยายามหลบเนาะนะครับ เพราะมันจะเป็น skill หมู่ที่ค่อนข้างแรงนะ บางอันมันเร็วเราก็หลบไม่ค่อยได้นะครับ จะเห็นเลือดบอสอยู่ข้างบนเนาะ แทบไม่ลดเลย เลือดเรานี่ใกล้ตายแล้วนะครับ ตัวละครน่ะมันจะใช้ได้สี่ตัวพร้อมกันนะครับ เกมนี้ นี่เราหลบหลบหลบ แล้วก็ตรงนี้เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ เราสามารถกดเพื่อฮิลได้นะครับ เนี่ย อันนี้เราฮิลดีกว่า อ่า กดฮิลให้ดูนะครับ เลือดก็จะเต็มเลย แต่มันมี cooldown อยู่นะครับ มันมี cooldown อยู่ จะกดอีกทีได้ก็โอ้โห สามนาทีเนี่ย อันนี้ที่ผมเล่นโชว์เผลอๆผ่านหรือเปล่า ไม่น่าผ่านครับ เพราะว่า ไม่แน่ใจว่าบอสตัวนี้มันจะต้องมีตัวพิเศษหรือเปล่า ที่ เขาจะเรียกว่า เอ่อ ตัวที่สามารถพิชิตบอสได้นะครับ แต่เหมือนจะไม่มีนะ ตัวนี้เหมือนจะไม่มี เราใกล้ตายแล้วนะ ถ้าตัวฮิวเราตายก็คงจบเลย อ่า เดี๋ยวลองเล่นให้ดูจนจนแพ้ไปเลยแล้วกันนะครับ เนี่ยผมใช้แท้งอ่ะเป็นตัวเขียวอยู่เลยเนาะ ตายไปหนึ่งตัวแล้วนะครับ คริสของเรา แท้งอเดลเนี่ยเป็นตัวสีเขียวเองนะ คือผมยังเปิดไม่ได้แท้งดีๆเลยนะ แล้วเราก็รออยู่รอไอตัวใบเลือกอะครับ ใบเลือกตัวแดง อันนี้เราแพ้แล้วแหละ เพราะว่าหมดแล้ว เหลือแค่แท้งตัวเดียว ถ้าฮิวตายเนี่ย ส่วนใหญ่ผมก็ไม่รอดแล้วนะครับ อันนี้เล่นให้ดูเนาะ ก็แพ้ไปนะครับ เราก็จะติดอยู่ที่เดิมนะ เราเข้าเล่นเนี่ยกี่รอบก็ได้นะครับ ไม่ได้เสียอะไรนะครับ เกมเนี่ยก็ยังมีโหมดอื่นๆมากมายนะครับ เช่น Arena นะครับ ตรงนี้ที่เป็น พี วี พี เนาะ มีทั้งแบบสงครามทั่วไปนะครับ ก็คือสามารถสู้เพื่อไต่ rank ได้เนาะ คือที่ผมเจอเลยเนี่ยก็คือตอนนี้ผมมา rank อยู่ประมาณเนี้ยแพลตินัมนะครับ แล้วก็พอมันขึ้น สามพัน เนี่ยมันจะเปลี่ยน rank เป็น diamond เนาะ ซึ่งพอขึ้น สามพัน แล้วเนี่ย มันสู้ไม่ได้เลยครับ มันก็จะตกลงมา แล้วพอกลับมาแพลตินัมก็คือจะตีสบายนะครับ แล้วเดี๋ยวพอขึ้นไปก็คือตกลงมา เหมือนกับผมมาเล่นค่อนข้างช้ากว่าเขานะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ global เนี่ยมันเปิดมาสัก สอง เดือนแล้วมั้ง นี่ผมเพิ่งเข้ามาเล่นประมาณ เก้า วันนะครับ แล้วก็ตามเขาไม่ทันแล้วเรายังไม่ได้เติมเงินด้วยนะครับ ผู้เล่นสายฟรีหรือผู้เล่นที่มาเล่นทีหลังเนี่ยก็ต้องอาศัยความพยายามอาศัยเวลานิดนึงเนาะ คนเขาเล่นมาก่อนเนี่ยยังไงเขาก็ต้องได้เปรียบอยู่แล้วนะ เป็นปกติ หรือการเติมเงินสนับสนุนเกมเนี่ยก็ช่วยให้คุณอะเล่นผ่านได้มากขึ้นนะครับ ถ้าอยากเล่น arena นะ อันนี้ก็เป็นสงครามชิงชัยก็เป็น พี วี พี อีกรูปแบบหนึ่งนะ อันนี้ผมเล่นไปแล้วครบ ห้า ครั้งต่อวันนะครับ ตั๋วมันก็หมดไปแล้ว แล้วก็ยังมีกิลด้วยนะครับ นี่มีกิลด้วย มันก็จะมีโหมดสงครามกิล มีเคลียร์ quest ประจำของกิลนะครับ แล้วก็ยังมี raid guild อีกนะครับ มีเยอะแยะมากมาย แล้วก็ยังมี dungeon ต่างๆเนาะ dungeon raid หอคอยอะไรพวกนี้มันก็จะเป็นเหมือน dungeon พิเศษ ซึ่งบางอันก็เข้าได้รายวัน บางอันก็เข้าได้รอบเดียว หรือบางอันก็เป็นแบบกิจกรรมนะครับ แล้วก็ที่เด่นๆอีกอันนึงก็คือเรื่อง field ล่าสมบัตินะครับ มันเหมือนเป็นการฟาร์มของเกมนี้เนาะนะครับ ก็คือเราสามารถเลือก field ล่าสมบัติได้ เราอาจจะสามารถปลด field ล่าสมบัติได้มากขึ้นตามเนื้อเรื่องนะครับ เราก็สามารถเข้าไปล่าของรางวัลพวกนี้ได้นะครับ เราก็กดดูว่าของแต่ละชิ้นเนี่ยมันคืออะไรนะครับ โดยหลังจากเล่นมา เก้า วันนะครับ อยากจะแนะนำบางอย่างนะครับ ว่าเพื่อนๆที่เข้ามาเล่นใหม่เนี่ย แนะนำให้หาข้อมูลดีๆนะครับ เรื่องตัวละคร เพราะว่ามันมีตัวสีเขียวสีดำเนี่ยใช้ดีหลายตัวมากเลยครับ เพราะว่าเกมนี้หลักๆมันจะมีหน้าที่ตัวละครอยู่ประมาณ ห้าหก อย่างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือแทงนะครับ แทงก็คือเป็นรูปโล่แบบนี้เนาะ หรือว่าตัวละครบางตัวเนี่ยสามารถแทงได้นะ โดยไม่ใช่รูปโล่ อันนี้ต้องไปศึกษารายตัวเอานะครับ แล้วก็ตัว damage นะครับ อย่างนี้เป็นประเภทโจมตี เป็นตัว damage หลักนะครับ บางตัวเนี่ยเป็นตัว sub damage หรือตัว damage รองนะครับ สามารถทำให้เพื่อนเนี่ยรีด damage ได้มากขึ้นนะครับ อย่างเช่นคริสเป็นต้นเนาะ หรือว่าบางตัวเป็นตัว heal นะครับนะส่วนใหญ่ตัว heal ก็จะเป็นสายสนับสนุนแบบนี้นะครับ เช่นคารินนะครับ แล้วก็ยังมีตัวพิเศษอีกนะครับ อย่างเช่น กลุ่มต้านสถานะต่างๆนะครับ โดยส่วนใหญ่กลุ่มนี้จะเป็นตัวสีเขียวหมดเลยนะครับ อย่างเช่นอเดลเนี่ยจะต้านสถานะแช่แข็งนะครับ จะดูจากตรง passive นี้ แล้วก็เฮนรี่ต้านสถานะอัมพาตนะครับ กิลาฮานต้านสถานะเผาไหม้นะครับ จะเห็นว่าต้านทานค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ละตัวเนี่ยเฮนรี่นี่ สี่สิบหก เลยนะครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมีความสำคัญมากในการลงบอสบางตัวนะครับ เรียกได้ว่าตัวเขียวเนี่ยโหดกว่าตัวแดงนะ ถ้าใช้ในจังหวะที่เหมาะสมนะครับ เพราะนั้นเพื่อนๆไปหาข้อมูลดีๆว่าตัวไหนเนี่ยเป็นตัวที่ใช้ต้านสถานะบ้างนะครับ โดย สี่ ตัวหลักเลยเนี่ยถ้าให้ผมพูดเลยเนาะก็คืออเดล เฮนรี่ กิลาฮาน แล้วก็เอียนนะครับ จริงๆมันยังมีอีกนะครับ แต่ สี่ ตัวนี้จะสำคัญกว่านะครับ ในช่วงแรก แล้วนอกจากตัวต้านสถานะเนี่ยก็ยังจะมีตัวที่เอาไว้พิชิตบอสด้วยนะครับ พิชิตบอสเนี่ยคืออะไรนะครับ ก็คือบอสบางตัวเนี่ยครับมันจะมี skill พิเศษ skill ultimate เลย ที่ถ้าเราไม่มีตัวละครมาสู้กับ skill นั้นโดยเฉพาะเนี่ย บอสจะโจมตี skill นั้นเราแรงมากๆนะครับ เรียกได้ว่าโอกาสที่จะรอดเนี่ยค่อนข้างยากเลยนะครับ ถ้าเราไม่มี skill พิชิตนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีตัวละครเพียงไม่กี่ตัวของเกมนะครับ ที่มี skill พิชิตนะครับ อย่างเช่น เรนนะครับ เรนอันนี้ผมเป็นฟ้ากระจกนะครับ ดูที่ skill แรกนะครับ เป็น ultimate เนี่ย จะเขียนว่าพลังพิชิตโจมตีสายฟ้าแลบนะครับ เวลาบอสใช้ skill นั้นเนี่ย มันจะมีจุดให้เรากดนะครับ กด skill ของเรานะครับ เพื่อต่อต้าน ultimate ของบอสนะครับ แล้วเราก็จะได้เปรียบแทนที่เราจะเสียเปรียบนะครับ เรียกได้ว่าจำเป็นมากๆนะ ตัวสีฟ้าอย่างเช่นเรนหรือว่า ลูดี้นะครับ อันนี้ลูดี้ก็มีพลังพิชิตบุกทะลวงนะครับ อ่าเพื่อนๆก็ลองไล่ดูนะว่าตัวไหนมีอ่าอย่างเงี้ยมิสเวเวตไม่มีเนาะตรงส่วนใหญ่อยู่ตรง ultimate นะครับ อันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มี ตัวไหนมีอีกเดี๋ยวผมลองดู อันนี้ ไอโอต้าไอโอต้าเนี่ยมีนะครับ เป็นพลังพิชิตตอบโต้ พวกนี้จำเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไปหาข้อมูลดีๆว่าตัวละครไหนที่จำเป็นในการใช้เรื่องพลังพิชิต แล้วก็เรื่องตัวต้านสถานะนะครับอ่าก็ไปศึกษาตัวละครกันดีๆนะ ในทีมเนี่ยเราสามารถใส่ได้ถึงสี่ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นนะไม่ต้องกังวลนะ ต้านสถานะหนึ่งตัว ตัวพลังพิชิตหนึ่งตัวเนี่ยเรายังสามารถใส่ตัวที่เราชอบลงไปได้อีกนะครับ แต่ขอให้หน้าที่เนี่ยมันแบบสอดคล้องกันนะครับ อย่างส่วนใหญ่ทีมหลักๆเลยอ่ะก็มักจะต้องมีแท้งกับตัว heal นะครับ แล้วอีกสองตัวก็มักจะเป็นตัวทำ damage นะครับ หรือตัวพิเศษต่างๆ แล้วเกมก็ยังมีการอัปเกรดทีมหลากหลายแบบนะครับ นอกจากเรื่องอัศวินหรือว่าตัวละครนะครับ ก็ยังมีเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับ ซึ่งเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มีการอัพศักยภาพ มีการอัพพลังศักดิ์สิทธิ์ มีการอัพ mastery นะครับ ยังมีสัตว์เลี้ยงอีกนะครับ นอกนั้นก็ยังมีพวกกิจกรรมต่างๆนะครับ กิจกรรมก็เข้ามาดูได้ตรงนี้เนาะ มันจะมีกิจกรรมรายวันรายเดือน กิจกรรมพิเศษต่างๆนะครับ แล้วก็พวก mission ประจำวันให้เราทำนะครับ หรือว่าเป็นกิจกรรมพิเศษเป็นเทศกาลเจ็ดสิบเจ็ดอันนี้เนาะ อันนี้ผมยังทำไม่เสร็จเลยไม่รู้จะทันหรือเปล่า <laughs> เพิ่งมาเล่นนะครับ ในส่วนของตู้กาชาปองเกมนี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้เนาะ เป็นรูปเหมือนรถเข็นนะครับ มันก็จะมีเยอะแยะเลยนะครับ เป็นร้านค้า costume ขาย costume แล้วก็เป็นเกี่ยวกับร้านเบตเตอร์เลตก็คือสามารถแลกพวกของต่างๆได้จากการใช้ทรัพยากรต่างๆนะครับ เช่นอันนี้เป็นการใช้ ruby นะครับ อันนี้เป็นโทปาสนะครับ อันนี้ใช้ทองนะครับ นี้ก็ใช้พวกเหรียญกิลเหรียญ arena อะไรแต้มต่างๆนะครับ เอามาซื้อของกันได้นะครับ บางอันมันจะจำกัดเป็นต่อวันต่อสัปดาห์นะครับ เพื่อนๆก็ลองมาดูกันนะครับ ตรงนี้ แล้วตรงนี้เลยก็คือทีเด็ดเนาะ เป็นการเรียก summon อัศวิน อุปกรณ์แล้วก็สัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองนะครับ Rate เกมนี้ผมถือว่าไม่ได้เกลือมากนะครับ เขาแจกค่อนข้างดีอยู่นะ แต่อย่างว่าว่าพอเราได้ตัวละครแดงหรือตัวละครแดงกระจกแล้วมันไม่ได้จบแค่นั้นนะครับ มันต้องอัพอันอัพอะไรอีกนะครับ ปกติพอได้ตัวละครมาเนี่ย มันจะตันที่เลเวลสามสิบนะครับ เราต้องค่อยๆอัพขั้นมันเพื่อให้มันเนี่ยไปถึงเลเวลตันที่ห้าสิบนะครับ ซึ่งใช้ค่อนข้างเยอะ เหมือนเราต้องได้ตัวซ้ำนั่นแหละ แต่ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องได้ตัวซ้ำก็สามารถอัพขั้นได้นะครับ โดยมันจะมีการหาเศษตัวละครเนี่ยได้จากวิธีอื่นอีกนะครับ แต่อย่างน้อยๆต้องได้ตัวนั้นครั้งหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็มีร้านค้าสรรพสิ่งนะ อันนี้จะรีเซ็ตทุกๆหกชั่วโมงนะครับ อันนี้เราก็มาซื้อของกันนะครับ อันนี้มันจะมีแผนที่ฟรีเนาะร้อยชิ้นทุกๆหกชั่วโมงนะ เราก็มากดกันนะครับ อย่าลืมมาดูน้องตัวตุ่นนี้นะ อ่าจบไปแล้วนะครับสำหรับเกม Seven Knights สอง นะครับ เพื่อนๆน่าจะเล่นมานานก่อนผมอีกนะส่วนใหญ่ เดี๋ยวผมคงเล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้กำลังติดเลยนะครับ ถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรน่าสนใจเนี่ยผมจะเอามาแชร์อีกนะครับ หรือเพื่อนๆอยากรู้อะไรเนี่ยผมจะไปหาข้อมูลมาให้นะครับ หรืออยากให้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ Seven Knights สอง เนี่ยสามารถพูดคุยกันได้นะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปก่อนใครนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ผมจะอัพคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์และอาทิตย์เวลา แปดโมงเช้านะครับ และมีช่องทางการติดตาม BigNosis เพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page ไว้แจ้งข่าวสาร และสามารถติดต่องานได้ที่ Message Facebook เลยนะครับ ฝาก TikTok ไว้ด้วยนะ มีคลิปสนุกๆอัพเรื่อยๆอยู่นะครับ ลิงก์ต่างๆเนี่ยอยู่ในรายละเอียดใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ
It's time to say goodbye. It's time to say goodbye.